ครับก็วันนี้จะมารีวิวพลัง ใหม่ Legendary ที่อัปเดตเพิ่งเข้ามานะครับนะมี2พลังมีพลัง เบียรัสนะครับกับเบียรูทนะกับโกคูแบ็กนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิว เบียรูทก่อนนะว่า skill เป็นยังไงนะระดับ Legendary นะ ได้จากการใช้ธนู Requiem เนาะนี่เนาะ นี่นะครับนะ ดู skill แรกนะครับเนี่ย God Key Blast นี่นะ ดูแรงนะดู นี่ skill E ก็เป็น E เนาะเดี๋ยวไปลองตรงมอนนี้ดูนะ ดูตายเลยนะส่วน skill R ก็ดาวนะครับเดี๋ยวจะวาไปปุ๊บ เหมือนจะเอ็มเป็นอมตะชั่วครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวลองใหม่นะเดี๋ยวดูปุ๊บ นี่นะ เป็นอมตะชั่วครู่หนึ่งนะ เอื้อตาย เนาะ เอาใหม่เอาใหม่ combo ก็ skill R ปุ๊บ E ก็ได้นะ ส่วน skill X นะครับเนี่ยกระโดดถอยหลังแล้วก็ปล่อย อะไรว่าปล่อยลูกไฟสิลูกไฟไปแล้วเนี่ย พลังทำลายล้างนะ skill X อะ ผมว่ามันไม่ค่อยโหดมั้ง รู้สึกมันไม่โหดเลยอ่ะมันมีแค่3 skill นะ ปกติ regen มันมี4นะมีแค่3เนาะ เดี๋ยวว่าจะมีอีกร่างหนึ่ง ไม่แน่นะ จะมีเวอร์ชัน V2 เนี่ย นี่ ชึบ นี่โอ้โล ใช่ที่ดูท่าเดิน <laughs> ถ้าตอนถือพลังแล้วเดินอ่ะดูดิ <laughs> โอ้โห ไป เราไปลองสู้บอสกัน เดี๋ยวผมจะรีใกล้ rebirth ได้แล้วนะเดี๋ยว rebirth หาโกคูแบ็กพลังใหม่ให้ได้เนาะ เอามันย้ายมาตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย มันย้ายตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่รู้หรือลืม ไอคอนหรือพิคอน ไปลุย จะไหวไหม QR ชึบ QX ลบ Ultra Instinct อันนี้เป็นพลังของเผานะ Ultra Instinct ที่พี่ใช้เนาะ QR ลบ โอ้ยโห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 ยแรง ดูที่ Ultra Instinct skill X ถ้ามันมี4 skill มันจะดีมากเลยนะ skill เราจะตายจะตาย ไม่ค่อยโหดนะเดี๋ยวลองโกคูแบ็กว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ เพราะโกคูแบ็กอันก่อนมันก็โหดแล้วนะ ดีมากด้วย เอาเวลาลบอะลบรัวๆ เจอไปพลังเทพทำลายล้าง มันก็โอเคครับไม่แย่นะไม่แย่ เหมือนจะสตาร์ทด้วยนะวิหนึ่ง หลบรัวๆหลบรัวๆปิดฉาก ตายไหม ตายไม่ตาย แล้วก็มีโค้ดใหม่นะครับ1ชั่วโมงนะคูณ EP ประมาณนี้ ก็เป็นพลังที่ไม่โหดมากนะอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ